ขอต้อนรับคณะกรรมการนิเทศติดตาม และประเมินผลการจัดการศึกษา การเตรียมความพร้อม การเปิดภาคเรียนที่ หนึ่ง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต สาม โรงเรียนบ้านสี่แยกสมเด็จ เป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดใหญ่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต สาม ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ คน มีข้าราชการครู หกสิบสอง คน โดยมีนายศักดิ์สิทธิ์แสนเมืองชิน เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน มีรองผู้อำนวยการโรงเรียนสองท่านคือ นายยุทธศักดิ์ศรีแก้ว รับผิดชอบกลุ่มบริหารงานงบประมาณ และกลุ่มบริหารงานทั่วไป นางสาวกัญญาณัฐ ดลสถิต รับผิดชอบกลุ่มบริหารงานวิชาการ และกลุ่มบริหารงานบุคคล ในการเตรียมความพร้อม ในการเปิดภาคเรียนที่ หนึ่ง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนบ้านสี่แยกสมเด็จ ได้ดำเนินการดังนี้ ในวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ผู้บริหารสถานศึกษา ได้ประชุมคณะครูเพื่อชี้แจงและทำความเข้าใจในการเปิดภาคเรียนที่ หนึ่ง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีการปรับปรุงภูมิทัศน์ ทั้งนอกและภายในสถานศึกษา ตัดแต่งกิ่งไม้ ปรับปรุงถนนภายในโรงเรียน โดยการเทพื้นคอนกรีต เพื่อความปลอดภัยในการจราจรของนักเรียน ในแต่ละสายชั้น มีการทำความสะอาดห้องเรียน จัดโต๊ะเรียนให้มีความเป็นระเบียบเรียบร้อย พร้อมสำหรับนักเรียนในวันเปิดภาคเรียน ส่งเสริมมาตรการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า โดยจัดให้มีแอลกอฮอล์ล้างมือ มีการประชาสัมพันธ์ให้คณะคุณครู ตระหนักถึงการแพร่ระบาดของโรค ด้านความปลอดภัยสถานศึกษา โรงเรียนได้มีคำสั่งแต่งตั้งคณะครู ปฏิบัติหน้าที่ครูเวร เพื่อดูแลความเรียบร้อย และความปลอดภัยในการเดินทางมาเรียน โดยมีคณะครูให้การต้อนรับนักเรียนด้านหน้าประตูทางเข้าโรงเรียนทุกวัน มีการจัดสภาพแวดล้อมภายในโรงเรียนเพื่อให้นักเรียนปลอดภัย เช่นการปรับปรุงรั้วโรงเรียนทางด้านทิศใต้ การกั้นเขตแนวก่อสร้างอาคารเรียนหลังใหม่ การปรับปรุงห้องน้ำห้องส้วม เป็นต้น มีห้องพยาบาลเพื่อให้บริการและดูแลด้านโภชนาการ ด้านสุขภาพ โรงเรียนมีการป้องกันภัยจากยาเสพติดและการพกอาวุธมาโรงเรียน มีการให้ความรู้และแนวทางการป้องกันโรคลมแดดให้กับคณะครู เพื่อป้องกันการเกิดโรคลมแดดกับนักเรียน ด้านการเสริมสร้างโอกาสในการเรียนรู้ และสร้างภูมิคุ้มกันเพื่อแก้ปัญหาภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ Learning Loss โรงเรียนมีการเฝ้าระวัง ป้องกันและแก้ปัญหาสุขภาพจิตเด็ก โดยมอบหมายให้ครูประจำชั้น เฝ้าติดตามและให้คำแนะนำช่วยเหลือ ในรายที่มีปัญหา ผู้บริหารมอบหมายให้ครูประจำชั้น นำข้อมูลในระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มาใช้ในการสร้างโอกาสในการเรียนรู้ และสร้างภูมิคุ้มกัน เพื่อแก้ไขปัญหาภาวะถดถอยในการเรียนรู้ของผู้เรียน มีการประสานงานกับเครือข่ายภายนอก เช่นสถานีตำรวจภูธรสมเด็จ โรงพยาบาลสมเด็จ เพื่อรองรับกรณีที่มีเหตุฉุกเฉิน สามารถส่งต่อได้ทันท่วงที มีการเตรียมการเพื่อเยี่ยมบ้านนักเรียน ประจำภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในช่วงเดือนมิถุนายน โรงเรียนบ้านสี่แยกสมเด็จ ขอกราบขอบพระคุณคณะกรรมการนิเทศติดตามในครั้งนี้เป็นอย่างสูง ขอขอบคุณครับ